พี่ต้อยนี่ปกติเป็นคนมีเซนส์อยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็ระวังตัวนะคะเป็นคนที่คบคนยากเลยนะคะเพราะว่าน้องหญิงบอกว่าพี่ต้อยไม่ได้คบใครง่ายๆเลยนะคุยเป็นเรียกว่าเสือยิ้มยากด้วยคุยกับคนยากด้วยนะคะแล้วเจอน้องเอกครั้งแรกเป็นยังไงรู้สึกยังไง
ใช่ ก็ถูกชะตา
ถูกชะตาเลย
ใช่
แล้วยิ่งรู้จักหลายๆครั้งเป็นยังไงจากถูกชะตา
ก็
sixth sense บอกว่ายังไง sixth sense บอกว่ายังไง
ก็ชอบ ชอบนิสัยอะ
sixth sense บอกว่ายังไง
ก็ชอบแล้วก็
sixth sense อะบอกว่ายังไง sixth sense ของเราอะ
ก็รักอะ รักเหมือนน้อง
รัก <laughs> sixth sense บอกอย่างนี้เลย <laughs> พี่ต้อยคนจังหวัดไหนคะ
รักเหมือนน้องสาว สงขลาค่ะ
แต่ว่าคนสงขลานี่มีเรียกว่าพี่ชายนะคะที่นับถือนะคะอยู่สงขลาอยู่ตรงแหลมสิมิลาเลยนะคะอันนั้นก็คบกัน20กว่าปีจนท่านมรณะไปแล้วนะคะตายอายุ80กว่านะคะเอ๋รู้จักท่านตอนอายุ50กว่านะคะก็คบกันนานมากตั้งแต่เด็กๆเลยก็ยังโหเป็นคนมีบุญมากพี่ต้อยนอนตายนะ
อ๋อ
เออ
อ๋อค่ะ
นอนหลับแล้วก็ตายเฉยๆแม่บ้านโทรมาบอกนะคะก็บอกว่าเนี่ยก็ผูกพันกับคนใต้มากเลยนะเพื่อนนครเพื่อนสงขลาเพื่อนสุราษฎร์นี่เยอะจริงๆนะ <laughs> เอ๊ะยังไงเนี่ยสาวสุพรรณเรานี่ <laughs> เป็นเพราะว่าหนึ่งลักษณะของเอ๋คนใต้ชอบคือคนจริงใจ คนใต้ชอบคนจริงใจและพูดจาตรงๆไม่ชอบคนดัดจริต
ค่ะ จริงใจ ใช่
คนใต้ไม่ชอบคนดัดจริต
ๆค่ะค่ะ
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ๆ
อันนี้จริงไหม
ๆ จริง จริงค่ะ
ถ้ามาดัดจริตนี่คนใต้ไม่ชอบเลยนะแบบ
ใช่
แอปนี่คนใต้ไม่ชอบเลยนะ
ไม่ชอบเลย ชอบ
<laughs>
ตรง ๆ
ชอบตรงๆนะคะเอ๋เลยถูกจริตคนใต้นะคะ
ค่ะ ใช่
<laughs> โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย